อ๋อชื่อกัลยาค่ะ อยู่ร้านต้นเย็นตาโฟกุ้งทอดค่ะ เพราะเราเป็นคนชอบทานมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ สูตรก็เราจะคิดค้นขึ้นมาเองค่ะ ลองไปเรื่อยๆ จนสูตรนิ่งแล้วเราก็มาทำขายเลย ที่นี่ก็ประมาณ 20 ปีแล้วค่ะ ขายอยู่ที่ตลาดบางกะปิ เพราะว่าก็คือเย็นตาโฟทั่วไปมันก็จะมีเยอะแล้วค่ะ เราก็จะคิดให้มันแตกต่างจากคนอื่น เราก็เลยมาเอา ตัวเผือกเพิ่มกุ้งเพิ่มเข้าไป เราเป็นคนเมืองชลกุ้งสมัยเด็กๆเราก็จะทานอยู่แล้วอ่ะ เราก็เลยเอามาเป็นส่วน ของเย็นตาโฟไป มันก็จะอร่อยค่ะ คือเราทานมาตั้งแต่เด็กแล้วรสชาติมันจะอร่อย อ๋อ มันก็จะเป็นพวกน้ำเย็นตาโฟอะไรพวกนี้นะคะแต่ส่วนน้ำจิ้มพวกกุ้งนี่เราก็จะสั่งพิเศษจากบริษัท เย็นตาโฟนี่จะเป็นสูตรของเราโดยเฉพาะเลย คือเย็นตาโฟจะกลมกล่อมก็อยู่ที่ตัวซอสนี่อย่างเดียวเลย ออกเปรี้ยวออกหวานนำแต่เผ็ดก็จะตามมาเพราะบางคนจะไม่ทานเผ็ด ก็จะเป็นเย็นตาโฟค่ะ ร้านเราจะขึ้นชื่อเรื่องเย็นตาโฟ ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวน้ำใสมีต้มยำ ก็อยู่ที่รสชาติของตัวเย็นตาโฟน้ำเย็นตาโฟนะคะสูตรมันจะกลมกล่อม แล้วก็เราทำให้ลูกค้าบางคนเขาก็จะไม่ต้องเติมเลยเขาก็จะทานได้ละ แล้วก็ความหอมของตัวเต้าหู้ยี้แล้วก็ส่วนผสมอื่นที่เราผสมเข้าไป ร้านต้นเย็นตาโฟค่ะ อยู่ที่ซอยลาดพร้าว 71 ค่ะ เปิด 8:30 บ่าย 3:30 ก็ปิดค่ะ หยุดทุกวันพุธจ้ะ